กินขนมเส้นจ้า ขนมจีนน้ำยา แซ่บๆ เฮ็ดเอง ทำเสร็จใหม่ๆ ผักของเรา เม็ดกระถิน แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีถั่วงอก อืม ผักกระบืดบ่อยาก เม็ดกระถินนี่ก็ไปซอยมาสดๆ แล้วก็แกะ <coughs> กินนำกันจ้า ขนมจีนน้ำยาป่า ทำเองแซ่บมาก แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บละเฮ็ดเอง ว่าบ่ ปิดเสียงให้แม่หน่อย ขนมจีนน้ำยาป่า ผักมาเป็นสวน อืม แซ่บมาก เผ็ดพอดี เผ็ดพอดีบ่เผ็ดคักปานใด เพราะว่า กินเผ็ดไม่ไหว เส้นขนมเส้นกันยาวเหนียวนุ่มคัก กินนำกันจ้าขนมเส้น อืม อืม เม็ดกระถิน แซ่บ นึกอยากกินแล้วไม่ได้กินโดนแล้ว <coughs> อันนี้ทำเองกินเองแซ่บเอง <laughs> อืม แซ่บมากมาย ไม่ต้องใส่อย่างไร น้ำปลาร้า กับนัว ใครที่ชอบสายเส้น <coughs> ขนมน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดง่ายมาก ต้มกระชายต้ม เครื่องแล้วก็ตำ ไม่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย แซ่บ เฮ็ดง่ายๆ อืม อืม <coughs> อันนี้กระชายเป็นหัว เป็นหัวเป็นแกนเพิ่นใส่ไปนำ อืม หอม ขนาดว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้ <laughs> อืม เผ็ดอยู่เด้ ก็แซ่บ ง่ายๆ <coughs> ทำเองก็กินเอง อืม ถั่วงอก อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาว หั่นแบบมุนๆนะจักหน่อย ว่ามันมุนๆ น้อยๆฝอยๆ <laughs> น้ำหูน้ำตาไหล แบบนี้แหละค่อยแซ่บของแท้